เจริญสุขสวัสดิ์พัฒนามงคล จงบังเกิดมีแด่สาธุชนพุทธมามกะทุกคนทุกท่านทุกท่าน วันนี้ก็มาอยู่ใน สมบุญบรรยายธรรมเช่นเคย ขอให้สาธุชนทั้งหลาย เข้ามาอยู่ใน ช่องของสมบูรณ์ชะแนลสมบูรณ์บรรยายธรรมนี่ ถ้าชอบถ้ารักแบบขอให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม และกดกระดิ่ง ให้สมบูรณ์บรรยายธรรม วันนี้ก็ จะมาเป็นบุคลาธิฐาน ให้สาธุชนทั้งหลายได้ฟังได้รู้กันในเรื่อง ในครอบครัวหนึ่ง มีกันอยู่แค่แม่กับลูกสองคนเท่านั้น ลูกก็ อยู่ในวัยกำลังล่าเริงกำลังเล่น หกเจ็ดปี ทุกวันทุกวันลูกชายของเขา ก็ไปเที่ยว กับพวก ไปเล่น กลับมาดึกดื่นจึงกลับมา ทำให้แม่อยู่บ้าน เป็นห่วง ห่วงลูกนักห่วงลูกหนา เมื่อไหร่ลูกจะกลับมา วันไหนก็ค่ำ ทุ่มหนึ่งสองทุ่มจึงมาถึงบ้าน มาแล้วก็ตีกันละ แม่นั่น บอกสอนลูกด้วยความดี และก็ลงไม่แซ่ ให้รู้จัก เก็บจักจำ ที่การแม่บอกสอน แต่ลูก ไม่เอาใจแม่ ถึงว่าแม่ตีอย่างไรเก็บปวดแค่ไหนจนไม่แซ่ขาดเป็นเส้นสองเส้น ก็ไม่ร้องไม่อิ ไม่ร้องไห้สักคำเดียว โดนตีโดนทุบ ที่แม่ตีแม่ทุบนั่น ก็ไม่ร้องไม่ไห้ อยู่เฉย เพราะว่าเขาเป็นคนมัน ไอ้เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันมึนมันด้าน อดทนการเก็บการปวด การถูกแม่ตีแม่สอน อยากฟังหรือไม่ฟัง ไม่พูดอย่างเดียว นั่งไม่พูดเจ็บก็ไม่พูด อด ออมเอาอยู่นั่น วันไหนก็เหมือนกันทุกวันทุกวันไป ถูกแม่ตีทุกวัน ที่ไปเล่นกับพวกพวกกลับมา มาแล้วก็ ถูกแม่ตี ตีแล้วก็ไม่ร้องไม่ไห้ เฉยอยู่ ดังกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าเขาเป็นคนทน ถูกแม่ตีเพราะมีลูกชายคนเดียว แม่เขาก็ถนอมรักลูกอยากให้ลูกเป็นคนดี แต่ลูก มันไปแบบไม่ รู้สึกทางบ้านเบื่อเป็นอย่างไร แม่จะอยู่อย่างไหนอย่างไรจะช่วยแม่ทำการทำงานอยู่บ้านไม่ช่วย แต่ออกไปแต่ละวันแต่ละวันออกไปหาพักพวกไปเที่ยวเล่น เล่นแต่ก็จนค่ำมืดจึงกลับมา กลับมาแต่หัวค่ำ ยังตะวันโดโยไม่กลับมาหรอก พอเลิกเรียนปั๊บ วางหนังสือแล้วก็ไปเล่นกับพวก จนดึกจนค่ำจึงกลับมาถูกแม่ตีสั่งสอนอยู่ขนาดทุกวันทุกเวลา แต่เขาก็ไม่เอาใจใส่ ไม่รู้จักเก็บปวดอะไร แม่สอนได้ยินหรือไม่ยิน ก็ไม่พูด แม่ตีหรืออย่างไรก็ไม่ปาก จะร้องว่าอิจะว่าเอ๊ะ อะไรก็ไม่ พูดไม่ปาก ทนอยู่อย่างนั้นล่ะ จนหลายปีมาแม่ของเขาก็ แก่ชรามาห้าสิบหกสิบปีมาแล้ว ก็ยังตีกันอยู่เหมือนเดิมล่ะ จนขนาดที่แม่เข้ามาถึงห้าสิบปี วันนั้นลูกชายไปเล่นกลับมา เขาก็เริ่มจะเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วเป็นหนุ่มแล้ว เริ่มจะมีความรักความอะไรแล้วเริ่มจะมีหัวคิดปัญญาแล้ว พอมานั่งลงเลยแม่ก็ถูก สั่งสอนก็ถูกแม่สั่งสอนบอกกล่าวแม่ก็เอาไม้แส้มาตี วันนั้น เขาร้องไห้ขึ้นทันที ขณะแม่เขาตีลงไปเขานั้น ตีแล้วก็ร้องไห้แม่เขาร้องไห้ ลูกร้องไห้ขึ้น ถูกแม่ตีแล้วก็ร้องไห้ แม่ก็เลยแปลกใจเลยถามว่า แต่ก่อนแต่ไหน เราตีเธอเธอทำไมไม่ร้องไห้ แต่ขณะนี้เธอทำไมจึงร้อง ร้องเจ็บปวดร้องเอาเจ็บเอาปวดเอาจนตาย เธอทำไมจึงร้องไห้ เขาก็บอกกับแม่ว่า แม่เอ๋ย แต่ก่อนนั่นแม่ตี หนูก็หนูก็เจ็บอยู่หรอก หนูก็ทนเอา เพราะว่าหนูรักแม่ ถึงแม่จะตีจะเฆี่ยนอย่างไร หนูก็รักแม่ อดออมเอา แต่ที่นี่หนูร้องไห้นี่ก็เพราะว่า แม่ตีนี่หนูไม่เก็บหรอก หนูไม่เก็บสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าที่ร้องไห้นั่น หนูคิดว่าแม่นี่คงจะแก่เฒ่าไปแล้ว ฉันคิดไปว่าแม่นี่หมดกำลังไปแล้ว แก่ไปแล้วเมื่อก่อนนี่แม่ตีหนูเจ็บหนัก ทั้งหนักทั้งเก็บ แต่ที่นี่ แม่ตีหนูเพียงเบาๆเพียงเบาๆแล้วก็ไม่เก็บ หนูคิดไปไกลหนูคิดว่าต่อไปนี่แม่เราคง อ่อนแรงลงมาแล้ว แม่เราจันจากเราไปแล้ว ไม่กี่วัน ข้างหน้านี่แม่อาจจะจากเราไป เราจะอยู่อย่างไร หนูคิดไป หนูเลยร้องไห้ หนูร้องไห้ไม่ใช่ร้องไห้ว่าเก็บที่ถูกแม่ตี หนูคิดสงสารแม่ แม่คงจะแก่เฒ่าชราแล้ว แรงก็คงไม่มีจะตีลูกแล้ว หนูคิดไปอย่างนั้น กลัวว่าแม่จะไม่อยู่กับหนูไปนานๆ หนูเลยร้องไห้ แม่มาคิดดูว่าใช่ เป็นความจริงของแก เพราะว่าแม่ก็แก่ชราลงมาทุกวันทุกวันแล้ว ความแก่นี่เข้ามาหาแม่ไปทุกขณะ แก่ไปทุกวินาที แก่ไปทุกชั่วโมงทุกวัน ไม่ใช่แม่จะหนุ่มไปทุกวัน แม่แก่เฒ่าชราลงไป ที่แม่ตีหนูนี่ก็เพราะว่าอยากให้หนูได้ดี เผื่อว่าแม่ตายไปแล้ว หนูจะได้มีความคิด จะได้มีปัญญา รักษาตัวเองเอาไว้ได้ แม่พูดกับลูกชายอย่างนั้น ลูกชายก็คิดหนักว่าต่อไปนี่แม่ของเราแก่เฒ่ามาแล้ว คงจะไม่ไม่มีพลังที่จะมาตีต่อให้เราต่อไปแล้ว เขาก็คิดคุกรุ่นอยู่แต่ในเรื่องของแม่เขา สักวันหนึ่งแม่ของเขาคงจะจากเขาไป เขาได้แต่คิดน้ำตาร่วงน้ำตาหล่นลงมา นี่ล่ะท่านทั้งหลาย แม่และลูกนี่รักกัน ถึงว่าตีก็ตีเพื่อว่าสั่งสอนอยากให้ลูกได้ดี ลูกจงมีความอดความกั้น และการรักษาเอาไว้ซึ่งแม่มารดาของตัวเอง แม่คือพระผู้ให้พลังที่ได้มาเกิดเป็นตนเป็นโตทุกวันนี้ เราควรทนุถนอมแม่เอาไว้ รักษาจิตใจของแม่เอาไว้ รักษาพลังงานในด้านกำลังของแม่เอาไว้ เพื่อวันข้างหน้า แม่จะไม่ได้อยู่กับเรา เราควรจะดูแลตัวเอง และก็ควรที่ทนุถนอมพลังของแม่เอาไว้ อย่าให้แม่ได้ช้ำใจเสียใจ เป็นคนที่อกตัญญูไม่ได้ ต้องเป็นผู้กตัญญูกตเวทีต่อคุณบิดามารดา คุณแม่ของเรา ไม่ใช่แม่จะหนุ่มอยู่ตลอดวัน กับไม่ใช่เราจะหนุ่มอยู่ไปตลอดวัน แม่เฒ่าแม่ก็ล่วงตายไป เราก็จะแก่เฒ่าล่วงตายไปเหมือนกันกับแม่ นี่ล่ะ หนุ่มและสาธุชนทั้งหลายพุทธมามกะ การรักษาความดีความงามของแม่เอาไว้ แม่ก็รักษาความดีความงามของลูกเอาไว้ สั่งสอนลูกอยากให้ลูกได้ดี ให้ประพฤติในสิ่งที่ดี ไม่อยากให้ลูกไปตกกระตำลำบาก ไปลักฉกของเขา ให้เป็นบาปเป็นกรรมต่อไป เราท่านทั้งหลายที่มีแม่ก็ควรจะดูแลและทนุถนอมแม่เอาไว้เถิด อย่าให้แม่ได้เสียกำลังใจที่มีลูกไม่รักดี ให้แม่ได้อาศัยลูกว่าเลี้ยงลูกมา ทุกคนทุกคนลูกได้ดีทุกคน ลูกอยู่ในความสั่งสอนฟังคำที่แม่บอกกล่าว นี่ล่ะท่านทั้งหลาย แม่คือพระพรหมของลูก แม่คือพระอรหันต์ของลูก ถึงว่าวันแม่ที่ล่วงเลยกายมาแล้ว หลายวันแล้ว แต่วันแม่นั่นมันมีไปได้ทุกวัน ท่านทั้งหลาย จงดูแลแม่ให้ดี แม่เป็นผู้ให้กำเนิดเรา เป็นครูสอนเรา เป็นผู้ให้ความรู้แก่เรา เป็นครูครั้งแรกของเรา ที่ก่อนเราจะได้มาพูดอ้อแอ้อ้อแอ้ได้ทุกวันนี้ก็ว่าเพราะแม่เป็นครูผู้สอน ให้ลูกรู้จัก นี่พ่อนะ นี่แม่นะ นี่น้องนะ อานะ ป้านะ แม่เป็นคนสอน นี่กินนะลูก เอื้อมอ้ำนะลูก ดื่มนะลูก แม่เป็นคนสอนเป็นคนแรก ครูของเราคนแรก ดังนั้นสาธุชนทั้งหลาย จงดูแลแม่ให้ดี อย่าปล่อยปละละเลย ถึงไม่มีก็ขวนขวายหา เอามาเลี้ยงแม่ให้จงได้ อย่าไปขโมยเขา ผิดหลักธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า อย่าไปลักขโมยเขามาเลี้ยงมารดาบิดา จงใช้พลังงานของตัวเอง ไปหาเอามาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ จะได้มีบุญมีกุศลต่อไป วันนี้ขอสาธุชนทั้งหลาย จงมีความสุขความเจริญ อย่าได้ประมาทในธรรม จงรักษาตนให้พ้นจากทุกโศกโรคภัย ทุกคนทุกคนเจริญพร สวัสดี